ดังขึ้น เบาๆ เหมือนมีคนกำลังเขียนอะไรบางอย่าง ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ตูนหันขวับไปมอง แล้วไฟฉายในมือของเขาก็ดับลงทันที ภายในห้องมืดสนิท เสียงลากโต๊ะดังขึ้นจากด้านหลัง กึก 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 ตูนเริ่มหายใจแรงขึ้น มือสั่น เขารีบหันหลังกลับไปดู และนั่นคือวินาทีที่เขาอยากจะกรีดร้องออกมา ดังๆ เพราะข้างหน้าเขามีเงาของนักเรียนหญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากระดาน เธอยืนนิ่งไม่ขยับ แต่ตูนมองเห็นชัดเจนว่าเธอไม่มีหน้า มีแต่โพรงดำสนิทตรงกลางใบหน้า และมือของเธอกำลังชี้มาที่เขา เพื่อนๆที่ยืนรอข้างนอก ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนจากในห้องเรียน พวกเขารีบวิ่งหนีไป แจ้งครูเวรให้มาดู แต่เมื่อทุกคนกลับมาที่ห้องเรียนห้าสามห้องกลับว่างเปล่า